สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำวัตถุมงคลเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ มีดเล่มนี้จะเป็นด้ามงาแกะฝักไม้ เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆ ขนาดความยาวเฉพาะใบ6 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก9 นิ้วนะคะ ขนาดพกพา รวมด้ามและฝัก9 นิ้วนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ด้ามงาแกะฝักไม้ ใบมีดตอกลายน่องสิงนะคะ กลั่นแน่นนะคะ ด้ามงาแกะรูปปู่เวสสุวรรณนะคะ ด้านนี้ก็เป็นปู่ฤาษีนั่งสมาธิ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ด้ามงาแกะฝักไม้ ยาวเฉพาะใบ6 นิ้วครึ่งยึดรวมด้ามและฝัก9 นิ้วนะคะ ทักมา พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ หรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ